สถิติการใช้โซเชียลมีเดียในประเทศไทย
เทคโนโลยี คือการให้ความรู้ ความคิด หลักการ เทคนิค และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ่งประดิษฐ์และวิธีการนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานให้มากยิ่งขึ้น
สารสนเทศ Information ข้อมูลต่างๆ ที่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลง หรือมีการประมวลผล หรือวิเคราะห์สรุปผลด้วยวิธีการต่างๆ แล้วเก็บรวบรวมไว้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์
เทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology การประยุกต์เอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาจัดการสารสนเทศที่ต้องการ โดยอาศัยเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ และการสื่อสารมาใช้ในการค้นหาข้อมูล วิเคราะห์ จัดเก็บ เผยแพร่ เพิ่มประสิทธิภาพ ความถูกต้อง ความแม่นยำ และความรวดเร็วต่อการนำไปใช้
ระบบสารสนเทศ Information System ระบบที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบเครือข่าย ฐานข้อมูล ผู้พัฒนาระบบ ผู้ใช้ระบบ พนักงานที่เกี่ยวข้อง และผู้เชี่ยวชาญในสาขา ทุกองค์ประกอบนี้ทำงานร่วมกันเพื่อกำหนด รวบรวม จัดเก็บข้อมูล ประมวลผลข้อมูล เพื่อสร้างสารสนเทศ
การนำมาใช้ในยุคดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล เป็นช่วงเวลาที่กิจกรรมและการดำเนินชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป เช่น การส่งจดหมายทางไปรษณีย์ก็เปลี่ยนเป็นทางอีเมล การดำเนินของเว็บไซต์ต่างๆ ทำให้เราเข้าถึงง่ายมากขึ้นและทั่วถึงมากยิ่งขึ้น การอัปเดตรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง เริ่มมีกิจกรรมเชิงพาณิชย์และโฆษณาผ่านมือถือ ผ่านออนไลน์ที่ทุกคนเห็นง่ายขึ้น จนนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางธุรกิจ
เครื่องมือทางธุรกิจ Business Tools เว็บไซต์ บริการออนไลน์ Online Service พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ E-commerce เนื้อหาที่โดนใจ Content Marketing
เว็บไซต์ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนื่องจากเป็นมิตรกับ Search Engine มากที่สุด มีซอฟต์แวร์มากมายที่ใช้งานง่ายและเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่าย
บริการออนไลน์ Online Service สังคมออนไลน์ Social Network การสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กในการติดต่อสื่อสารบนสังคมออนไลน์ ปัจจุบันมีหลายช่องทางและรวดเร็วมากขึ้น มีการนำเสนอเรื่องราว หรือแสดงความคิดเห็นกันในกลุ่ม และแบ่งปัน แชร์ จนกลายเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์ก พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ การทำธุรกรรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในทุกช่องทางที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ อินเทอร์เน็ตและระบบเครือข่าย คอมพิวเตอร์ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถกระทำผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ การโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์ การโฆษณาในอินเทอร์เน็ต แม้กระทั่งการซื้อขายออนไลน์
เนื้อหาที่โดนใจ Content Marketing เป็นสิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค โดยเนื้อหาไม่จำเป็นต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการขาย อาจเป็นการให้ความรู้ ทำให้ผู้อ่านไม่รู้สึกว่าเราขาย แต่เป็นการให้ที่แฝงไปด้วยข้อมูลของผลิตภัณฑ์ เนื้อหาที่ดีมีประโยชน์ เข้าใจความต้องการของผู้อ่าน เลือกช่องทางการสื่อสาร รูปแบบการนำเสนอน่าสนใจ เทรนด์ และช่วงเวลาที่ถูกต้อง
สถิติการใช้โซเชียลมีเดียของประเทศไทย เรียกได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้เวลาหมดไปกับอินเทอร์เน็ตสูงเป็นอันดับ 5 ของโลก จากรายงานของ We Are Social การใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตของคนไทยในปีนี้ ส่วนใหญ่ยังคงหมดเวลาไปกับอินเทอร์เน็ตบนมือถือ ด้วยเวลาที่มากถึง 4.57 ชั่วโมงต่อวัน บนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนมือถือ 50.18 ล้านคน ใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ย 9.01 ชั่วโมง ดูทีวีออนไลน์และสตรีมเกมมิ่ง 2.32 ชั่วโมง ฟังเพลงสตรีมมิ่ง 1.36 ชั่วโมง เล่นเกม 1.43 ชั่วโมง การเติบโตของจำนวนคนไทยใช้อินเทอร์เน็ต ยังมาพร้อมกับการเติบโตของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียที่ active เพราะจากการรายงานของ We Are Social พบว่าจำนวนผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในไทยที่ active เพิ่มสูงขึ้น 2.3 ล้านคน คิดเป็นการเติบโต 4.7% โดยผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในประเทศไทยกลุ่มใหญ่ที่สุดคือ กลุ่มอายุ 25-34 ปี และเป็นกลุ่มเดียวที่สัดส่วนผู้ใช้งานเพศชายมากกว่าหญิง ส่วนกลุ่ม 65 ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มที่มีสัดส่วนน้อยที่สุด แม้จะมีการส่งไลน์สวัสดีวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ตาม สำหรับโซเชียลมีเดียที่มีการใช้เป็นประจำต่อเดือนจากการสำรวจกลุ่มผู้ใช้งาน อายุ 16-64 ปี 2 อันดับแรกมีสัดส่วนเท่ากันคือ Facebook และ YouTube มีสัดส่วนมากถึง 94% ด้วยกัน 10 อันดับเว็บไซต์ที่คนไทยนิยมเข้าใช้บริการ นอกจากโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์บันเทิงแล้ว ยังมีเว็บผู้ใหญ่อย่าง xvideos.com และเว็บไซต์ข่าวอย่างสนุก.com และไทยรัฐ .co.th อีกด้วย กลุ่มคำที่คนไทยค้นบน Google Search ในปีที่ผ่านมานั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก เพราะยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับบอล หวย และการแปลภาษา คนไทยยังนิยมรับชมคอนเทนต์ออนไลน์วิดีโอ และคอนเทนต์วล็อก ตามมาด้วยสตรีมมิ่ง และที่เห็นว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็คงหนีไม่พ้นพอดแคสต์ที่มีผู้ใช้งานมากคิดเป็น 44% จะเห็นว่าคนไทยนิยมสั่งงานด้วยเสียงมากขึ้น โดยเฉพาะการใช้ Voice Search รวมถึงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่เริ่มเปิดให้บริการมากยิ่งขึ้น ทำให้มีผู้สมัครสมาชิกไปใช้บริการถึง 54% จำนวนผู้ใช้งานแม้จะไม่ได้เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมามากนัก แต่ผู้ใช้งานที่เป็นคนไทยใช้งานโซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์มือถือมากขึ้นจาก 71% เมื่อปีที่แล้วกลายเป็น 99% เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียว แพลตฟอร์มที่เป็นที่นิยมที่สุดสำหรับคนไทย Facebook ยังคงมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วย YouTube และ LINE แต่แพลตฟอร์มที่มาแรงและมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นทุกปี ก็คงหนีไม่พ้น TikTok นั่นเองค่ะ ข้อดีของโซเชียลมีเดียสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ในสิ่งที่สนใจร่วมกันได้ เป็นคลังข้อมูลความรู้ขนาดย่อม เพราะเราสามารถเสนอและแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ หรือตั้งคำถามในเรื่องต่างๆ เพื่อให้บุคคลอื่นที่สนใจหรือมีคำตอบได้ช่วยกันตอบ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารกับคนอื่น และสะดวกรวดเร็ว เป็นสื่อในการนำเสนอผลงานของตัวเอง เช่น งานเขียน รูปภาพ วิดีโอต่างๆ เพื่อให้ผู้อื่นได้เข้ามารับชมและแสดงความคิดเห็น ใช้เป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือบริการลูกค้าสำหรับบริษัท และองค์กรต่างๆ ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้า ช่วยสร้างผลงานและรายได้ให้แก่ผู้ใช้งาน เกิดการจ้างงานแบบใหม่ๆ คลายเครียดได้สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการหาเพื่อนเพื่อคุยเล่นสนุกๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีจากเพื่อนสู่เพื่อนได้ ข้อเสียของโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ให้บริการบางแห่งอาจจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป หากผู้ใช้บริการไม่ระมัดระวังในการกรอกข้อมูล อาจถูกผู้ไม่หวังดีนำมาใช้ในทางที่เสียหาย หรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้ โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นสังคมออนไลน์ที่กว้าง หากผู้ใช้รู้เท่าไม่ถึงการณ์หรือขาดวิจารณญาณ อาจโดนหลอกลวงผ่านอินเทอร์เน็ต หรือการนัดเจอกันเพื่อจุดประสงค์ร้ายตามที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นช่องทางในการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ ขโมยผลงานหรือถูกแอบอ้าง เพราะโซเชียลเน็ตเวิร์กเซอร์วิสเป็นสื่อในการเผยแพร่ผลงาน รูปภาพต่างๆของเราให้บุคคลอื่นได้ดูและแสดงความคิดเห็น จะทำให้เสียเวลาถ้าผู้ใช้ใช้อย่างไร้ประโยชน์ ข้อมูลที่ต้องกรอกเพื่อสมัครสมาชิกและแสดงบนเว็บไซต์ในรูปโซเชียลเน็ตเวิร์กยากแก่การตรวจสอบว่าจริงหรือไม่ ดังนั้นอาจเกิดปัญหาเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่กำหนดอายุในการสมัครสมาชิก หรือการถูกหลอกโดยบุคคลที่ไม่มีตัวตนได้ ผู้ใช้ที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กและอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน อาจทำให้สายตาเสียได้ หรือบางคนอาจถึงขั้นตาบอด ถ้าผู้ใช้หมกมุ่นอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไป อาจทำให้เสียการเรียนหรือผลการเรียนตกต่ำลงได้